สวัสดีค่ะ ชาวหมู่บ้าน Lovely Sakura ของพี่แตงกวาทุกคน มาค่ะ วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นเต้าหนู อ่ะโดยขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ให้เรามาหยุดอยู่ที่วงกลมเปลี่ยนชุด โดยเราจะมาทำให้ส่วนหัวล่องหนก่อนนะคะ น้องคนไหนที่ถามถึงวิธีการนี้มาเนี่ย จับตาดูให้ดีเลยนะ เริ่มต้นที่เมนูค่ะ แล้วตามด้วย Shader Edit หรือ Item Edit นะคะ และต่อไปนะคะ Shader Edit อีกรอบหนึ่ง และกดไปที่ Invisible Character เพื่อล่องหนหายตัวเลย เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้น้องๆกดออกนะคะ แล้วจากนั้นกด Action ที่วงกลมเปลี่ยนชุด ตอนนี้เราอยู่ใน Clothes นะ ให้เลือกเป็น Costume Cat ชุดนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ พอออกจากวงกลมเปลี่ยนชุดมา ก็ให้เราเข้าไปที่เมนู และต่อไปให้เราเข้าไปที่ Prop ตามด้วย Item และ Furniture ซ้ายมือนำซาบูตอนหรือบอร์ดสีเขียวออกมาค่ะ จากนั้นให้กด Action เพื่อนั่งลงไปแล้วกลับเข้าไปที่เมนูใหม่ค่ะ ตามด้วย Prop สังเกตซ้ายมือค่ะ ให้แตะไปที่ตัว Prop List ของซาบูตอน ต่อจากนั้นให้เลื่อนลงไปด้านล่างของ item ค่ะ กดเครื่องหมายลบตรงสเกลเอาให้ถึงขีดสุดเลยค่ะ พอในส่วนนี้เรียบร้อยให้เลื่อนกลับขึ้นไปแล้วกดไปที่ Head ติ๊กถูกในสี่เหลี่ยมตรง All เลย และลงมาติ๊กถูกตรงคูณ ห้า ของโซนสเกลนะคะ ต่อเนื่องด้วยการกดเครื่องหมายบวกค้างแบบรัวๆไปเลย อ่ะระหว่างที่เรารอให้มันขยายใหญ่ขึ้นนะ พี่ขอบอกที่มานิดนึง คอนเทนต์นี้เนี่ยมาจากช่องของซาอุดิอาระเบียเจ้าเก่านั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ พี่ขอตัดภาพไปตอนที่มันตัวใหญ่เลยนะ นี่ฟูขึ้นมาราวกับว่าเราใส่ผงฟูเลย สลับไปที่ Pose Mode ค่ะ กดไปที่เครื่องหมายบวกอันแรกตรงโซน Character Rotation เลยค่ะ ให้กดสักประมาณ สาม รอบนะคะ หรือกดจนกว่าหน้าจะก้มลงไปแบบนี้ ที่แน่ๆนะคะ ถ้าเราไม่กดให้มันก้มลงไปแบบนี้เนี่ย มันจะออกมาดูเหมือนหนูไขลานนะ อ่ะถ้าอยากเปลี่ยนสีให้สลับมาที่ Shader Edit Coat Color ค่ะ แล้วน้องๆก็เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ พี่แตงกวาจะใช้เป็นสีเทาก็แล้วกัน มาค่ะ ตอนนี้เต้าหนูของเราก็พร้อมจะไปผจญภัยในโลกกว้างแล้วนะคะ อ่ะตอนนี้หมูมันแพงนะคะ ก็หันมากินหนูกันไปก่อนนะ เดินทางมาสู่ท้ายคลิปกันแล้ว วันนี้มีการ์ตูนสั้นด้วยนะคะ พี่แตงกวาก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ชอบหมา ชอบแมว แล้วพี่ไม่คิดจะชอบหนูบ้างเหรอคะ แต่ถ้าชอบเนี่ยก็อย่ารอช้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย